ดีไซน์สุดทางไม่เหมือนใคร แล้วไปให้สุดกับ New Scoopy B Iconic
ทีนี้เรามาคุยประเด็นของ Moto ทู กันหน่อยนึงนะครับ ว่า ในปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง และในปีนี้แนวโน้มของการแข่งขันจะเป็นอย่างไร และด้วย line-up ที่ที่มี ในปีนี้นะครับ คิดว่าผลงานของก้องสมเกียรติจันทราจะเบียดขึ้นไปสู้กลุ่มหน้าได้อีกครั้งหรือไม่ อ่ะมาติดตามกันดูครับ Moto ทู ใน ปีนี้นะครับ หลังจากที่ผ่านการแข่งขันไป สี่ สนามแรกเนี่ยก้องสมเกียรติจันทราค่อยๆที่จะขยับอันดับขึ้นมาเรื่อยๆ สนามล่าสุดก็จบเลขตัวเดียว แล้วก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะ มันเป็นเหมือนการ พิสูจน์ให้เห็นอย่างหนึ่งว่าเขาเองก็สามารถ improve ตัวเอง ระหว่างการแข่งขันได้ ในการแข่งขันนะครับ จากเดิมเนี่ยก้องจะเป็นนักแข่งที่ อาจจะแรงในช่วงต้นแล้วช่วงปลายแผ่วลง นั่นเป็นหนึ่งในหนึ่งในปัญหาใหญ่ของนักแข่งที่ที่ยังไม่สามารถหาความนิ่งเจอนะครับ แต่ว่า ในปีนี้ครับสิ่งที่เราได้เห็นโดยเฉพาะสนามล่าสุดที่ ที่เซอร์กิโตเดเคเรสเนี่ย ก้องกลายเป็นนักแข่งที่มี character อีกแบบหนึ่ง จากเดิมทีเขาเป็นคนที่ขี่ในช่วงแรกดีอยู่แล้ว แต่ว่าสนามที่แล้วน่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่การออกสตาร์ทเนี่ยมันมีความชุลมุนในกลุ่มหน้าก็เลยต้อง ต้องหลีกเลี่ยงนะครับทำให้อันดับตกลงไปพอสมควรก่อนที่จะค่อยๆไล่ขึ้นมา แต่สิ่งที่ก้องทำให้เห็นคือการบริหาร race pace ขี่ไปเรื่อยๆจน จน race pace มันมันเข้าที่ ก็เลยค่อยๆไล่บี้ไล่แซงอันดับในช่วงท้าย ซึ่งก็ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ดังนั้นครับมาดูครับว่าในสนามนี้ก้องจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับ ปีที่แล้วได้ออกตัว grid ที่สิบนะครับก้องให้สัมภาษณ์นะครับว่าในช่วงแรกเนี่ย practice หนึ่ง สองเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ แต่ว่าพอเริ่มเปลี่ยน setting ใน practice สอง และ สาม เวลามันเลยยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ รวมไปถึงการ qualify ด้วยนะครับ พอเข้าสู่ช่วง warm up เขาก็เลยขอให้ทีมเนี่ย เปลี่ยนกลับไปใช้ setting ของวันแรกของ practice ที่ หนึ่ง ก็เลยทำให้ผลงานในการแข่งขันเนี่ยออกมาค่อนข้างดี ออก grid ที่ สิบ ก็จริงครับ นี่ครับ grid start ปีที่แล้วเนี่ยเปโดรคอสตาเร็วนะครับ ถึงแม้จะเป็นปีแห่ง rookie ดังนั้นปีนี้โอกาสที่จะได้เห็นเปโดรคอสตา อยู่ในกลุ่มหัว อีกครั้งก็น่าจะมีสูง เนี่ยเป็นกลุ่มที่ยังแข่งอยู่ใน Moto2 ทั้งนั้นเลยนะครับ ตัดออกไปแค่คนเดียวเจ้าของ grid ที่ สาม ก็คือออกุสโตเฟรนันเดส ซึ่งเป็นผู้ชนะในปีที่แล้ว ปีที่แล้วเปโดรอคอสตาล้ม นะครับและดูรายชื่อครับทั้งอคอสตาเจ็คดิกสันอัลเบิร์ตอาเรนัสอลอนโซโลเปสแอรอนคาเนตล้วนแล้วแต่แข่งอยู่ในปีนี้ ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีไอโอกุระครับ โบเบนชไนเดอร์โทนี่อโบลิโน นี่คือสามแถวหน้าของปีที่แล้วนะครับก้องได้ออกสตาร์ท grid ที่สิบในปีที่แล้วฮอเก้นามาโร่ไม่อยู่แล้ว ย้ายไปขี่ในซูเปอร์สปอร์ตเช่นเดียวกันกับ มาเซลช็อตเตอร์ ทีนี้ครับในการแข่งขันเนี่ยปีที่แล้วนะครับ ก้องเป็นนักแข่งที่มีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือ การขี่ในช่วง สองสาม รอบแรกทำได้ดีมาก การเลือกใช้ลายในการออกตัวครับนี่ครับเขา เกาะมาด้านนอกนะครับแล้วก็โยกเข้าใน หลังจากนั้นไล่ขึ้นมาติดกลุ่ม top six ได้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะจาก grid ที่สิบ นี่ครับ ไล่เกาะขึ้นมา ทำผลงานได้ดีมากครับก้องสมเกียรติจันทรา ดีดขึ้นมาถึงตรงนี้ครับ แล้วพอผ่านไปประมาณ เจ็ดแปด รอบ เขาก็เริ่มที่จะยืดออกมากับกลุ่มกลุ่มที่เป็นอันดับสองเพราะว่าคันคันหน้าเนี่ยหนีไปไกลแล้วนั่นคือออกุสโตเฟร์นันเดส ก้องเองมาสู้กับแอรอนคาร์เนตแล้วก็คาร์ลอนโบบีเอได้ได้ดีมากๆนะครับไล่บทกันสนุกมาก ช่วงครึ่งทางการแข่งขันเนี่ยครับก้องยังอยู่อันดับสองอยู่เลย บทอยู่กับ โบโบบีเอแล้วก็ทางด้านของแอรอนคาร์เนต นี่ครับสู้กันมันมาก ส่วนคนที่นำครับก็คือคนนี้แหละ ออกุสโตเฟร์นันเดสห่างมากในช่วงท้ายนะครับ และช่วงท้ายเนี่ย ก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันในช่วงปลายๆประมาณ ห้าหก รอบเนี่ยก้องก็ตกไปอยู่ใน อันดับที่สี่ ซึ่งตอนนั้นก็ลุ้นกันดูว่าเจอจะติดโพเดียมไหม แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นคือ เขายังมียางไว้ใช้ในช่วงท้ายในปีที่แล้วนะ แล้วก็มาไล่ตามคาร์ลอนโบบีเอครับ ตามจนมีจังหวะนี่ครับจังหวะที่แซงได้ เป็นจุดที่เป็น flow state มาแล้วก็ขึ้นมาจนได้ ขึ้นมาอยู่อันดับสอง ในรอบสุดท้ายครับแล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่สามอ่ะขออภัยครับขึ้นมาอยู่อันดับสามแล้วก็จบการแข่งขันอันดับที่สามได้ ดังนั้นครับปีนี้เราต้องมาดูว่าการเริ่มต้นการทำงานของก้องสมเกียรติจันทราและทีมรวมถึง teammate ของเขาก็คือไอโอกุระนั้นจะออกมาแบบไหน ปีที่แล้วเนี่ย grid ของโอกุระดีกว่านะโอกุระได้ออกตัวในใน grid ที่เจ็ดอยู่ข้างหน้าก้องหนึ่งแถว แต่โอกุระจบอันดับที่ห้า ก้องจบอันดับสาม นั่นหมายความว่าช่วงออกตัวครับยังเป็นจุดเด่นของก้องอยู่ ปีที่แล้ว เขาทำได้ดีนะครับ ปีนี้เนี่ย ต้องมาไล่ดูตั้งแต่การทำงานนะครับ เพราะเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ในฤดูกาลนี้นะครับ ตั้งแต่ สนามแรก มาจนถึงสนามล่าสุดก็คือที่ ที่เคเรสเนี่ย ก้องเองจะทำผลงานในการซ้อมครั้งที่หนึ่งและสองได้ดี พอเข้าการซ้อมครั้งที่สาม ความพยายามในการเปลี่ยน setting ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันมันหายไป เหมือนเสียเวลาไป ดื้อๆใน ในการซ้อมครั้งที่สามหลายครั้งแล้วที่เราเห็น ในปีนี้นะโดยเฉพาะในปีนี้ จนกระทั่งในรอบ qualify ผลงาน qualify ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ เอาจริงๆในตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับผมเองก็พยายามสืบเสาะหาข้อมูลดูอยู่ว่าทีมจะมีวิธีการทำงานอย่างไรที่ที่จะทำให้ตัวกล้องนั้น สามารถไปกับรถได้เร็วกว่าเดิมในช่วงของ Practice สาม และในการ Qualify ด้วย ตรงนี้นะครับถือเป็นปัญหาใหญ่นะเพราะว่าถ้าเกิด การลอง setting ในช่วงไหน แล้ว มันทำให้เสียเวลาเปล่า มันทำให้ นักแข่งช้าลง หรือนักแข่งไม่สามารถไปกับรถได้เนี่ย ในช่วงนั้นเนี่ยครับมันอาจจะทำให้ตัวนักแข่งเองก็รู้สึกว่าเขา เขาไม่ไม่รู้สึกถึงความอุ่นใจในการขี่รถแข่งไม่รู้สึกถึง feeling ดังนั้นครับ ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าการสื่อสาร ของก้องกับทีมจะเป็นอย่างไรแต่ผมก็ยังเชื่อว่าทีมเองครับ พยายามที่จะหาหาจุดที่ดีที่สุดให้นักแข่งแล้วก็ขยับขึ้นไปติดกลุ่มหน้าให้ได้ดังนั้นต้องลองดูครับว่าตัวของก้องจะจะยกระดับขึ้นไปได้อีกไหมกับการแข่งขันใน Moto2 นะครับ แล้วถ้าเกิดเขายกระดับขึ้นไปได้นะครับตอนนี้ผ่านมาสี่สนามเก็บแต้มมาได้ทั้งหมดเลย อยู่ในอันดับที่แปดบนแชมเปี้ยนชิพ สนามนี้ครับเป็นหนึ่งในสนามที่เขาเคยขึ้นโพเดียมมาก่อน ผมเชื่อว่าตั้งแต่การซ้อมครั้งที่หนึ่งและสองไปจนถึงสาม มีโอกาสที่ก้องจะติดอยู่ในกลุ่ม top five ได้เช่นเดียวกับที่อาร์เจนตินา ถ้าฝนไม่ตกลงมาซะก่อนนะ ที่อาร์เจนตินาเนี่ยฝนตกลงมาทำให้หลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงนะครับปีนี้ถ้าที่ฝรั่งเศสฝนไม่ตก ก้องก็น่าจะมีโอกาสอยู่ในกลุ่มนี้แหละ น่าจะติด top สิบ ตั้งแต่ practice หนึ่ง สอง สาม ไปหนึ่ง qualify นะครับแต่ก็ภาวนาอยากเห็นอยากที่จะเห็นนะครับได้ออกตัวจาก grid สองแถวแรกให้ได้นะครับก็คืออยู่หนึ่งในห้าให้ได้ ถ้าหนึ่งในห้าได้ครับเรื่อง race pace ในปัจจุบันนะครับในปีนี้เนี่ย เชื่อได้เลยว่าก้องสมเกียรติจันทราสู้กับนักแข่งใน Moto2 ได้ ทุกคน ถ้าเขาอยู่ในความมั่นใจนะครับแต่ว่าปีนี้คู่แข่งหลายคนโดดเด่นขึ้นมาอย่างมาก ก็ คนที่โดดเด่นขึ้นมาจริงๆในปีนี้นะครับแล้วก็ถูกยกเป็นตัวเต็ง สองคนที่ที่ผลงานดีมากจริง นั่นก็คือเปโดรคอสตาแล้วก็ ตัวของ โทนี่ อาโบลิโนนะครับแล้ว teammate ของก้องสมเกียรติจันทราอย่างโอกุระเนี่ยกลับมาสนามที่แล้วก็แสดงให้เห็นแล้วว่า เขารอให้ความฟิตกลับมาเต็มที่เขาก็พร้อมจะมาล่าโพเดียมกับล่าชัยชนะเหมือนกัน ดังนั้นครับก้องเองก็จะมีคู่แข่งเพิ่มเข้ามาอีกนั่นก็คือ teammate คือโอกุระแต่ณที่นี้เนี่ยถ้าโอกุระกลับมา ข้อมูลในการ setting รถมันก็จะ มีการค้นหาข้อมูลแล้วก็ช่วยกันลงไปวิ่งเก็บข้อมูลหาจุดที่ดีที่สุดช่วยกันด้วย มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่าการผลักดันซึ่งกันและกันจะมีมากน้อยแค่ไหน นี่ครับก้องสมเกียรติจันทรา ปีที่แล้วจบอันดับสามบนโพเดียม เขาก็บอกเขาดีใจมากนะที่จบบนโพเดียมในใน race นี้ได้นะครับก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องที่ผมเคยเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงต้นละว่าการกลับไปใช้ setting ใน เอฟ พี หนึ่ง มันทำให้เขารู้สึก comfortable รู้สึกอุ่นใจนะครับรู้สึกว่าขี่รถแบบสบายใจกว่า ก็เลยทำให้ผลงานดี ผมว่าตอนนี้อยู่ที่ setting เรื่องฝีมือของก้องเนี่ยผมว่าสู้ในกลุ่ม top ห้า top สาม ได้สบาย ในตอนนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศบนโพเดียมที่เลอมองส์ในปีที่แล้ว ก้องสมเกียรติจันทราครับ นักแข่งชาวไทย เนี่ยครับผลการแข่งขันปีที่แล้วครับ ก็จะมีออกุสโตเฟรนเดสชนะขาดเลย ไปชะลอในช่วงท้ายทำให้แอรอนคาเนตนั้นเข้าไปใกล้ได้หน่อยหนึ่งนะครับส่วนการแย่งอันดับสอง สาม สี่เป็นของแอรอนคาเนตก้องสมเกียรติ แล้วก็คาร์ลอนบอบีเอนะครับอันดับที่ห้าเนี่ยโอกุระ โอกุระเองโดดเด่นมาตลอดตั้งแต่ การซ้อมนะครับแต่พอเข้าสู่การแข่งขันจริง race pace สู้ก้องไม่ได้ ในสนามนี้นะ ก็มีอันดับหกเป็นช็อตเตอร์ไม่ได้แข่งแล้วในปีนี้นะครับโจโรเบิร์ตเชเลสติโนวีเอติ วีเอติ ตอนนี้ยังยังหาทิศทางไม่เจอเลยในฤดูกาลนี้นะครับผมเองก็อยากอยากเห็นเขากลับมาอยู่ฟอร์มที่ดีนะเพราะว่าปีที่แล้วเป็นคนหนึ่งที่ขี่มันแล้วก็เป็นตัวเปลี่ยนเกมของการแข่งขัน นะครับฮอร์เก้นามาโรย้ายไปขี่ World Super Sport แล้วนะครับ นั่นก็เป็นผลการแข่งขันนะครับของ Moto2 ในปีที่แล้วที่นี่นะครับ ก็หวังนะครับที่จะได้เห็นก้องนั้นกลับมายืนบนโพเดียมอีกครั้งหนึ่งแต่ก่อนจะไปยืนบนโพเดียมได้ก็ต้องเริ่มต้น ตั้งแต่การซ้อมให้ดี practice หนึ่ง practice สอง ผมเชื่อว่าด้วยสนามนี้เนี่ยก้องน่าทำผลงานได้ดีอยู่แล้วแหละแต่อยู่ที่การทำงานของทีมด้วยว่า มันจะเข้าทางนักแข่งไทยมากน้อยแค่ไหน นะครับก็ต้องมาติดตามแล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ กันนะครับทั้งก้องเองแล้วก็ทีมของ Honda Team Asia ด้วยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะต้องก้าวไปพร้อมๆกันนะครับ นักแข่งเองจะเร็วได้ก็ด้วย setting ด้วยข้อมูลที่ทีมมีนะครับ ทีมจะไปได้นักแข่งก็ต้อง feedback ข้อมูลกลับไปให้ด้วยนะครับเราก็มาติดตามแล้วก็ส่งแรงใจเชียร์กันดูนะครับ อ่ะมา เป็นไงบ้างครับ คิดว่าทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า <laughs> คุณ
ชาร์จแบตมือถือให้เต็มแล้วไปให้สุดกับ New Scoopy Be Iconic.